บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดทองคำของวันนี้นะครับ ตัวทองคำนั้นนะครับ เมื่อวานนี้มีราคานะครับ เปิดอยู่ที่ราคา 2934.88 ราคาปิดอยู่ที่ราคา 2914.57 ราคาสูงสุดที่ทำไว้นะครับ อยู่ที่ราคา 2952.59 ราคาต่ำสุดที่ทำไว้อยู่ที่ราคา 2887.99 แนวโน้มตลาดวันนี้นะครับ เรามองว่าเป็นแนวโน้มตลาดของเทรนขาลง เพราะมีราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดของเมื่อวานนี้นะครับชุดนี้นะครับ เราจะมีให้ความสำคัญกับจุดที่เป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high นะครับ ซึ่งโซนแนวต้านนะครับที่เรามองนั้นจะเป็นโซนแถวๆราคา 2928 ถึงราคา 2945.95 ซึ่งเป็นโซนที่เรารอจังหวะสัญญาณแท่งเทียน PA Sell กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณนะครับ ให้มีการสัญญาณที่ทำเทรนแนวโน้มยกตัว swing high ขึ้น แล้วมีสัญญาณแท่งเทียน PA Sell ที่ Time Frame H1 เราจะออกคำสั่ง sell ลงมานะครับ ในโซนที่เป็นโซนแนวนะครับโซนแนวต้านของเรา เมื่อมีสัญญาณ PA Sell นะครับ กดคำสั่ง sell ลงมา วาง SL นะครับ <coughs> ไว้ที่จุด swing high เดิมที่ราคา 2953.54 ส่วนระยะ TP นะครับ ระยะ TP นั้น ระยะ TP เราจะอยู่ที่ราคานะครับ TP จะอยู่ที่ราคา 2854.64 SL อยู่ที่ราคา 2953.54 ระยะการเข้านะครับ เราจะเข้าเทรดที่โซนราคา 2913 ถึง 2928 เป็นระยะการเข้าสัญญาณ PA Sell นะครับ กดคำสั่งลงมา ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ